เจมส์จิโฟม เผยเบื้องหลังชีวิตรัก 10 ปีกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย หลังจากสร้างความฮือฮาด้วยการคุกเข่าขอแฟนสาวนอกวงการ โฟม แต่งงานพระเอกหนุ่มสุดฮอต เจมส์จิรายุ ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักกว่า 10 ปีกับแฟนสาวที่กว่าจะผ่านบททดสอบต่างๆ จนมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว ย้อนกลับไปเมื่อปี 2558 จุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่เกิดขึ้นในกองถ่ายโฆษณาโดย โฟม ทำงานอยู่เบื้องหลังในโปรดักชั่นเฮาส์ซึ่งในตอนนั้น เจมส์จิรายุกำลังโด่งดังเป็นพลุแตกและได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ดังกล่าวด้วยความน่ารักและเป็นกันเองของฝ่ายหญิงทำให้พระเอกหนุ่มตกหลุมรักแรกพบและเดินหน้าจีบในที่สุด แต่เส้นทางความรักของทั้งคู่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบด้วยความที่เจมส์จิรายุเป็นถึงซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถูกจับตามองเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะโฟมที่ต้องเผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานารวมถึงการถูกขุดคุยเรื่องราวในอดีตจนทำให้เธอต้องปิดโซเชียลมีเดียเพื่อความเป็นส่วนตัว อย่างไรก็ตามด้วยความรักและความเข้าใจ ทั้งคู่ก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มาได้ เจมส์จิรายุเคยให้สัมภาษณ์ว่า โฟม คือคนที่อยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจและเป็นแรงผลักดันสำคัญในชีวิตตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ผมผ่านอะไรมาเยอะมาก แต่โฟมก็ยังอยู่ข้างๆผมเสมอ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เขาเป็นคนที่เข้าใจผมมากที่สุด เจมส์จิรายุ กล่าว แม้จะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานออกสื่อแต่ความรักของทั้งคู่ก็มั่นคงเสมอมา จนในที่สุดก็ได้ฤกษ์งามยามดีประกาศข่าวดีให้แฟนๆ ได้ร่วมยินดี การเดินทางของความรัก เจมส์จิ โฟม พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ารักแท้สามารถเอาชนะทุกสิ่งได้แม้จะต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย แต่หากทั้งสองคนจับมือกันไว้ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน